สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางกับคุณยายล้วนนะครับ
มาต้องหันเจ้าบ่มาเจ้ามาเจ้าก็ได้
บ่มาแล้วงวดมหันจักไปใส่แน่เนาะ
ข่อยได้อันตัวเดียวตรงๆเลยเนาะ
แม่
ข่อยไปบอกให้บ้านเขาถือว่าซั่น อันฝันนางได้ย้ายซั่นห่วยบ่ฝันบ่หยังแล้วแต่ว่าสันฝันเขาเจ้าแผ่นดินตายขี่รถคันเดียวกับผัวกับเมียก็สิ86 89 ตัวข่อยว่า
ผู้ใดไปหาให้ปลาเนี่ย
เขาใหญ่พ้วน
โอ้ มาขาย
เออมาขายเขาก็มาซื้อไว้ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินยามมื้อเช้าไปโรงเรียนเด้
โลละเท่าไหร่ก็
โลละ40
โลละ40 บาท
อืม
โอ้ก็นั่นตอนนี้โล40 บาทได้ตั้งว่าจักตัวเดียวได้หกตัว
ได้หาตัวแต่ว่าเขาแถมให้ตัวหนึง
ว่า
เออ กินบ่
ว่า อยากกินปลานี่แล้วเนี่ยเอาไปต้มกินแซ่บเลยนะ
อืม เขาบอกให้
สั่งเราให้แน่ปลาดังเจ็ดดังแปดตอนนี้
ต้องปลาด่างเพิ่นได้มื้อละ3 4 5 600
บ่
เออได้ซุมื้อ
ซื้อไว้ให้ได้เด้อมื้อหลัง
เจ้าเจ้าอยู่บ่เจ้าเจ้า
มื้ออื่นได้บ่มื้ออื่น
มื้ออื่นก็ได้เขาขายซุมื้อแม่
บ่เออมื้ออื่นเอา2 โล
บ่
เดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้
บ่ เพิ่นได้ขายซุมื้อแม่
เดี๋ยวสิแล่นออกมาเอาเลยเห็นไหม
เออ ข่อยมัก664ข่อยงวดนี้กับ3กับ 63เท่านั้นล่ะ
เอา
ข่อยมักนี่ คันมันบ่เป็น64ก็63แต่ว่าเลขล่างข่อยอยากมันเป็น4114อย่าง
หก เอา
ข่อยคิดเด้
เดี๋ยวจดไว้ก่อนอย่าเฝ้าเว้าไปไกลเลยมันสิลืม
ข่อยมักซ้ำนี่ล่ะเลข
งวดมื้อหันก็บ่ได้มาตามกันเนาะ
โอ้ยงวด งวดลงหันตัวเดียวม่งกลมเลยเนาะผู้ใดถามข่อยก็ว่า เมียคนตายผัวคนตายขี่รถคันเดียวกันก็จะแปดเก้าเขาว่า
เดี๋ยวเด้อ
เขาอีหลีไหม โทรบอกผัวผัวก็บ่ซื้อ
สัตว์ละดวงบ่มี
เนาะเขาก็ว่า
ดวงบ่มีดวงบ่ฮอดบ่ถึง
งวดก่อนก็ซื้อแต่สามตัว
เอามาเว้าอั่น ให้ FC เพิ่นฟัง
อืม
ให้เพิ่นซื้อ
อืมให้เพิ่นซื้อเอา
เนี่ยบัดเฮาเว้าอันนั้นคักๆเฮามั่นใจคักบัดบ่ใครมาเด้
อืม
ก็มาเป็นบางงวดเนาะ
อืม
มาเป็น
เขาซุงวดได้บ่ยังแห้งงวดหกงวดข้อยก็ซื้อ116
น่ะ
117 115
บัดที่นี่
มันออก16
คันยามมัน ฮอดมื้อหวยออกนั่น คันบ่เห็นผมมานี่ก็โทรไปบอกได้เด้อ
เออ
โทรไปบอกโลดเดี๋ยวสิอัดเสียงให้ FC เพิ่นฟัง
แต่ว่าข่อยมั่นใจละตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้664บ่
เออ664นี่ล่ะ
เลขฝันบ่เนี่ย
ฝันเอา
อ๋อฝัน ฝันว่าจั่งใดเนาะ
ว่ามันฝันดอกข่อยเห็นรถขี่มาเนี่ย
โอ้
ขี่รถขี่มามันละเหลี่ยมตาข่อย
เอาบ่ฝัน
ข่อยก็เลยเหลียวไปมันเห็น664ข่อยก็เลยว่าเอา จะว่าได้ออก64งวดนี้ดอก
โอ้ มันเข้าในแสงตาแล้ว
เออมันเข้าในแสงตาข่อย
ทะเบียน664
อืม กายมานี่ล่ะข่อยนั่งอยู่
อืม
ตัวได้เหลี่ยมตาข่อยแม่นโลดดอก
อืม บาดนี้อัน664
เออกับ3663
อัน
เลขสามตัวนั่น21214ก็นั่นล่ะเลขข่อย
เอา664ทะเบียนรถบ่ดิ
เออเลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถเนาะ
เอออันนี้เลขธูปข่อยอันนั้นนะตู้นั้น
ทะเบียนรถ เลขธูปได้ตัวใด
เลขธูปข่อยได้214
เออ214นี่เลขธูปเนาะ
เออเลขธูป
214
เออ กับ63เอาไว้นำแน่หาม
เลขธูป
มันลง
อืม อัน64เอา63นำกันไว้
เออกันไว้
ไอ้ที่มันลงติ เท่านั้นทนตัว
นั่นน่ะ
นั่นบ่เท่านี้บ่
ห้าข่อย ข่อยตั้งเสียนี่เออข่อยตั้งสิโทรบอกเจ้านี่ละเลขนี่เท่านี้ล่ะเออเท่านั้นล่ะ เท่านี้ล่ะเลข
ว่าสิถ่ายปลาให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ห้องย่านนั้นมันติดลิขสิทธิ์ไอ้ติดอันนั้น ผิดระเบียบ ผิดกฎก็เลยบ่กล้าถ่าย ปลามีตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาเสียเงินมาให้แล้วโอ้ยลืมตอนนี้เว้าเรื่องเงินเนาะมีผู้อั่นซอยค่ากับข้าวมาเพิ่นมาทำบุญนำ
สาธุ
กับยายล้วน100เพิ่นว่าให้ยายล้วน100เด้อว่าซั่น อันค่ากับข้าวผู้เฒ่าว่าซั่นเพิ่นมักเฮ็ดบุญนำผู้เฒ่า
โอ้ยขอบคุณ
บ่ได้ซื้อนำบ่ได้อันนั้นดอก เบิ่งคลิปก็เห็นนั่นอยู่ผู้เดียว
เอออยู่ผู้
เพิ่นก็เลยว่าซอยค่ากับข้าวเอา100คุณปุญญนุชนะครับ
คุณนุชว่ะ
ชื่อว่านุชเอิ้นว่านุชก็ได้
ให้เพิ่นได้หลายขึ้นได้ให้มา100ให้ได้กลับขึ้นเป็นแสนเป็นล้านพุ่นเด้อคุณนุช
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
คุณปุญญนุชเพิ่นทำบุญมา
ว่าจังไม่ได้หั่นอยู่ซื่อเขาเจ้าก็แก่เขาแก่หยังไม่
บ่อ๋อ
แก่เขาไหมเขาเจ้าว่าลิตนว่าซั่น
ไอ้เลือดตนว่าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะติ
เขาเจ้าถ่ายรูปเขาลงไปไหม
อ๋อ
ลงโซเชียลไปคุณนายเมืองนอกส่งมาให้
โอ้
เขาเจ้าเลยซื้อเขามาให้เขา
ซื้อเขามาให้
เขาเจ้าว่าเป็นตะลี่ตนคักว่าซั่น
เออ ได้เลขก็บ่มีเงินซื้อ
ได้เลขก็บ่มีเงินซื้อ
เอางวดนี้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อหาเที่ยเป็นโชคดีนะครับ หาเที่ย
คักอยู่
พอได้ทำบุญกับยายเพิ่นนะซอยเหลือกันคันสิเอาไปซื้อเลขซื้อหยังเพิ่นไปลงทุนหาเที่ยบ่ถือมาก็สิบ่มีเงินใช้
บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้ซื้อให้กินให้ลูกกินแล้วเลี้ยงหลานกำพร้าเนาะ
อืม
สองคน
หลานกำพร้าแม่ตายว่างได้3-4 เดือนติเนาะ
ตายว่างเดือนสิงหาน่ะ
แม่เพิ่นเสียแล้ว เป็นสะพานบุญให้นะครับ เด้อ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา อาจจะเป็นโชคลาภ ยายเพิ่นก็บอกถืกดีอยู่ดอกแต่ว่า บัดยามถือเพิ่นก็บ่กล้าซื้อ ให้พี่น้องซื้อให้มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
ตัวเดียวเด่นโปกๆเลยเนาะ ซุมแม่ยายสันซุมยายถามก็8998ข่อยว่าซื้อทำไมข่อยว่า
ว่าหันบ่ได้มาเด้ไปไสน้อว่าหัน
ข่อยว่าเขาเจ้าเพิ่นดินตายเมียเพิ่นผัวเพิ่นตาย
แล่นนั่น นั่นนะ
ร่วมกันรถคันเดียวกันก็สิเป็น98ตัวข่อยว่า ซุมแม่ยายสันซุมเขาเสียถามเนาะ แต่ว่าของ
นี่แล้ว ทุกอย่างไม่แน่นอน
เออ นี่ว่าก็ว่าก็เนาะ อันตุ้ยหน้าตุ้ยหลังนี่แม่เป็นหยัง
อ๋อ
แต่เก่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเด้ฝันถึงขนาดฝันได้661ข่อยยังไปซื้อ661เนาะผู้กลางว่า ข่อยบ่มีบัตรคนจนแม่
โอ้บ่มีบัตรสวัสดิการนำหมู่ ว่า
บ่ได้จักคนเฮียนข่อย
เอาบ่อันเฮ็ดเรื่องบ่
เฮ็ด ตั้มมันป่วยแหมก็เลยบ่ได้ มันเลยบ่เดินเรื่องให้ ช่วงอันอบต.ตั้มเป็นน่ะแหม ก็เลยบ่ได้บ่มีบัตรหยังจักอันเลย
ก็เฮ็ดใหม่ก็ได้ดิล่ะ ก็ยื่นใหม่ก็เฮ็ดอัน
เฮ็ดไป
ทางอบต.ก็ได้
ไปยื่นใส่
ทางเฮ็ดออกทางอบต.ก็ได้ดิล่ะเงินช่วยเหลือต่าง
ไปแล้วบ่ได้
หืม
บ่ได้ เขาไปมาล่ะ บ่ได้ เขาว่ารอดได้ค่ะว่าเขาสิเปิดใหม่ ว่ามื้อ
เจ้าก็มีเก็บตกมีแก้ไขอยู่ แต่ว่าให้ได้ข่าวสารเร็วๆ ถามผู้ใหญ่บ้านดูๆถาม
ผู้ใหญ่บ้าน
นายกดูๆ
ผู้ใหญ่บ้าน
เอา งามแล้วปลาซ้ำนี่แล้วก็ยังว่าอยากได้เดี๋ยวสิฝากเงินไว้อยู่
เออ
ซื้อมาให้เด้อเอา2 โลโลละ40ติ
โลละ40 บาท
โอ้ยคำว่าท่านเอาเดี๋ยว2 โล3 โล
เอา3 โล
เอาแต่โตจังสิ
เออ
งามๆซ้ำนี่ล่ะ
มีแต่ปลาแบบนี้ล่ะซ้ำนี่ล่ะบ่มีปลาตัวอื่น
เอาแต่ปลาขาวงามนี่อย่างเดียว
เออปลาแนวอื่นก็มีอยู่แต่ว่าเขาก็ขายต่างหากปลาแนวอื่นน่ะมันโลละ25
ปลาหางแดง
ว่าปลาเขาเอิ้นปลาเนี่ยอ่อนนั่นปลาอิหยังก็ปลากุ้มมันตัวเป็นเกล็ดนั่นแต่ว่ามันบ่แซ่บคือปลานี่
มันบ่แซ่บคือปลานี้
เออนั่นล่ะโลละ 25
ปลากุ้งในป่านกเขานั่นน่ะ
บ่แม่นปลานกเขาเรียนมาใหม่แม่บ่เห็นไอ้หุ่น
บ่
เออ มันอันเกล็ดน้อยๆแหม
นั่นน่ะซุปเจ็ดน้อยๆน่ะบ่มัก
เออข่อยบ่มักข่อยมักปลานี่
บ่มัก มักปลานี่เกล็ดใหญ่ๆนะ ตามนี้นะครับเด้อ ตามที่คุณยายล้วนเพิ่นให้มาเนี่ย เพิ่นให้ 664 นะครับ ทะเบียนรถเพิ่นว่ารถแล่นผ่านไป เพิ่นเป็น มันแสงเป็นแสงเข้าตาเพิ่น
ตา
นะครับ แต่ว่าเลขธูปที่เพิ่นจุดอยู่หน้าปู่นี่ เพิ่นได้ 214 นะครับ เพิ่นก็มั่นใจอยู่ มักอยู่ 664 ว่าซั่น
ข่อยฝันจังซี่เด้ พ่อเฮง
กันไว้แนว 63 เด้อนะครับ
ข่อยเสี่ยงเลข ข่อยฝันว่าเขามาแต่งข่อย 50,000 ไหม
โอ้ แต่ง 50,000 เสี่ยงเลขซุมนี้บ่
เออ เสี่ยงเลขซุมนี้ล่ะ ข่อยฝันว่าเขามาแต่งข่อย 50,000
ว่ามันเข้าแล้วขนาดเลข เลขอยู่ในนี้ละ
เลขอยู่ในหั้นละ
เออ เลขอยู่ใน สามสี่
ขึ้นบ้านหรือว่า
สามชุดนี่ละ
ฝันมาฝันเกี่ยวอันผัวผู้เก่า บ่ผู้เก่า
เนี่ย
ผู้เก่าล่ะ
เลขมันสิบอกตัวเก่าบ่
บ้านนี้เพื่อนข่อยจะพาไปไสเด้ พาไปโลดมาหอมแก้มข่อยจูบโลดแม่
นั่นเข้าแล้วละเลข
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วละเลขกันนะ
เลขอยู่นี่ละ เข้าแล้วละ
แต่ว่าเลขกันล่างข่อยย่านมันเป็นตัวนี้นี่
ใส่ 14 บ่
เออ ข่อยคิดว่า
ก็บ่แน่
4114
ก็เพิ่นตัดเอา
ตัดเอา
ตัดเอาเด้อพี่น้อง FC เด้อ
นั่นล่ะ
ครับ เฮงๆ รวยๆ